ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสันธิกาจันแต้มค่ะ รหัส 58491016 ห้องสคท 58-1 ค่ะ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ ค่ะ รูปแบบหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเรียกว่า Title Bar ก็จะเป็นชื่อไฟล์งาน แล้วก็ชื่อโปรแกรม ส่วนตรงนี้เราก็จะเรียกว่า Windows Control ค่ะ จะใช้ย่อแล้วก็ขยาย แล้วก็ปิดโปรแกรมค่ะ ส่วนแถบเครื่องมือหน้าแรกแทรกเค้าโครงนะคะ ก็จะเป็น Ribbon ค่ะ นี่ก็จะเป็นแฟ้มสำหรับบันทึกงาน เปิดเอกสาร พิมพ์งานค่ะ ค่ะ มาส่วนตรงหน้าแรกนะคะ ก็ส่วนตรงนี้จะเป็นการจัดรูปแบบอักษร เปลี่ยนรูปแบบอักษรค่ะ ก็จะมีฟอนต์ ขนาด ใส่ขนาดแล้วก็คุม ใส่ขนาดนะคะ แล้วเราก็คุม ก็เปลี่ยนฟอนต์ ก็จะทำเป็นตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ค่ะ ใส่สี จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจัดรูปแบบอักษรค่ะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ใส่หน้าข้อความนะคะ แล้วก็ตัวเลขหน้าข้อความ นี่ก็ตัวเลขช้อยที่ว่า แล้วก็ชิดซ้าย กึ่งกลาง ชิดขวาค่ะ แล้วก็จัดให้เท่ากันค่ะ ส่วนแทรกเราก็จะมีตาราง เราก็แทรกตาราง เราก็กำหนดเอาว่าเราประมาณไหน กี่ช่อง แล้วก็รูปภาพ เราก็แทรกขึ้นมา แล้วก็มีการจัด ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็รูปร่าง พวกวงกลม วงรี สามเหลี่ยม แล้วก็กล่องข้อความ ก็แทรกขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยกรอบเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็เค้าโครงหน้ากระดาษค่ะ ระยะขอบก็เป็นการจัดตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ นี้แบบกำหนดเองค่ะ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไป แล้วก็กดตกลง การวางแนวเป็นแนวนอนก็ได้ แล้วก็แนวตั้ง ก็เป็นคอลัมน์ แล้วก็แบ่ง ประมาณนี้ค่ะ เป็นการอ้างอิง การส่งจดหมาย ก็ตรงจดหมายก็จะเป็นลักษณะจดหมายเวียนค่ะ ก็มุมมองเค้าโครงเว็บ เค้าล่างแบบล่างค่ะ ก็จะมีย่อขนาดค่ะ ก็จะลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนมากเราก็ใช้กันอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ